ค่ะวันนี้มานำเสนอคำศัพท์ภาษาญี่ปุ่นในชีวิตประจำวันน่ารู้นะคะ เกี่ยวกับเรื่องการทานอาหารนะคะคำพูดประโยคที่แบบกินข้าวเสร็จแล้วนะ กินข้าวหรือยังอย่างเงี้ยคำพูดง่ายๆนะคะ รวบรวมมาบางส่วนนะคะ มาดูกันเลยค่ะว่ามีประโยคไหนบ้างนะคะご飯を炊くหุงข้าวご飯をよそうตักข้าวご飯を食べたくないไม่อยากกินข้าวご飯を食べると眠くなるพอกินข้าวก็รู้สึกง่วงご飯を食べるทานข้าวもうご飯食べたのทานข้าวหรือยังもう食べたよทานข้าวแล้วนะご飯を食べたทานข้าวเสร็จแล้วお昼は何を食べたのตอนกลางวันทานอะไรเหรอもう食べ終わったทานเสร็จเรียบร้อยแล้วもうランチ食べたทานข้าวเที่ยงหรือยังもう夕飯食べたทานข้าวเย็นหรือยังもう朝ごはん食べたทานข้าวเช้าหรือยัง朝は何を食べたのตอนเช้าทานอะไรเหรอ今日の夜は何を食べたมื้อเย็นของวันนี้ทานอะไรไปเหรอ夜ご飯はちゃんと食べたทานมื้อเย็นเรียบร้อยดีแล้วใช่ไหม私はすでに夕食を食べ終わったฉันทานมื้อเย็นเสร็จเรียบร้อยแล้ว